สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มกลุ้มใจขอปรึกษาชาวเน็ต มีแฟนสวยเหมือนนางฟ้า แต่ส่วนนั้นเหม็นเหมือนหนูตาย ผู้ชายคนหนึ่งสุดทนกับกลิ่นของแฟนสาว ตัดสินใจโพสต์เล่าเรื่องราวลงในกลุ่ม Facebook โดยเขาเล่าเชิงบ่นว่าเท้าของแฟนสาวคนสวยมีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นเน่าของหนูตาย ถึงขนาดที่ว่าเมื่อแฟนเขากลับมาที่บ้าน เขาจะได้กลิ่นเท้าของแฟนก่อนจะได้ยินเสียงเสียอีก และแม้ว่าจะสวมชุดใหม่รองเท้าใหม่และถุงเท้าใหม่ก็ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่ ผมอยากร้องไห้จริงๆนะ เขากล่าว ผู้โพสต์ยังเล่าด้วยว่าครั้งหนึ่งเขาและแฟนสาวคนสวย เคยไปร่วมงานแต่งงานโดยที่เธอเป็นเพื่อนของเจ้าสาว ตอนนั้นเขาต้องเจอกับเรื่องไม่คาดคิด เมื่อแฟนสาวเดินเข้าไปในบ้านที่จัดงาน แล้วถูกบอกให้ไปล้างเท้าทันทีที่ถอดรองเท้า นั่นทำให้เขารู้สึกอับอายอย่างมาก ทั้งนี้ที่ผ่านมาเธอเคยลองรักษาหลายวิธี แต่ไม่ว่าจะอย่างไรกลิ่นแปลกๆนั้นก็ยังไม่หายไปอยู่ดี จนตอนนี้มันทำให้เขาแทบเป็นบ้าแล้ว หลังจากบทความนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนได้กลิ่นมันผ่านหน้าจอเลยเนี่ย อีกความคิดเห็นบอกว่ามีทางออกหลายวิธี เช่นถ้าคุณรับไม่ได้ก็เลิกกับเธอเถอะ อีกความคิดเห็นบอกว่าถ้ารักเธอต้องรักกลิ่นเหม็นของเธอด้วย นอกจากนี้ยังมีหลายคนแนะนำว่าเรื่องกลิ่นเท้าควรปรึกษาแพทย์ผิวหนัง บางทีปัญหามันอาจมาจากถุงเท้าที่เธอใส่ อีกความคิดเห็นบอกว่าเท้าเธออาจจะเหงื่อออกง่ายมากๆ ลองโรยผงสารส้มแล้ววางบนแผ่นรองเท้า อีกความคิดเห็นบอกว่าแนะนำให้แช่เท้าด้วยกรดซัลฟิวริก อีกความคิดเห็นบอกว่าคุณพาเธอไปหาหมอดีกว่าไหมเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ